สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาทำคลิป What's in my bag กัน เพราะว่าช่วงนี้มีไปทำงานประจำนะคะ ก็ถ้าเห็นต้นคลิปแล้วก็คือฟิล์มกำลังฝ่าฟันรถติดขากลับมาบ้านนะคะแล้วก็จะเห็นว่าฟิล์มเนี่ยมีการพกกระเป๋าพกของไปทำงานด้วย แต่ว่าทำงานของฟิล์มในที่นี้ก็คือเป็นงานประจำและ แต่ฟิล์มก็พกของไปไม่เยอะนะทุกคนแต่กระเป๋าหนักมากงงเหมือนกัน ก็กระเป๋าที่ฟิล์มใช้ไปทำงานก็จะเป็น Longchamp ไซส์ M เป็นแบบหูยาวแบบนี้ ไม่รู้ว่าเรียกสีอะไร อันนี้ของแม่ไปขโมยแม่มา แล้วก็ของที่ฟิล์มพกไปอะทุกคน ค่อนข้างที่จะ เออเยอะไหม โอ้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะหยิบออกมาให้ดูว่ามันมีอะไรที่ฟิล์มพกไป อย่างแรก iPad ทุกคน ไม่รู้ว่าจำเป็นไหม แต่ส่วนใหญ่ฟิล์มอะทำงานผ่านโทรศัพท์นะคะ ตอนไปทำงานที่นั่น เออ แต่ iPad ก็คือพกไว้เผื่อแบบต้องใช้อะไรอย่างงี้ จริงๆก่อนหน้านี้พก MacBook แต่รู้สึกว่าแบบไม่ไหวหนักไปนะคะ เพราะสุดท้ายก็คือ iPad MacBook โทรศัพท์สามารถทำงานได้หมดตรงที่ที่ฟิล์มไปทำงานนะนะ อ่า ต่อไปสายชาร์จ นี่นี่ <laughs> ละเกะละกะมาก นี่ ก็คือจะมีทั้งหัว Type C แล้วก็ธรรมดาแบบ iPhone ก่อนที่จะเป็น สิบห้า สิบหก อ่ะ เออ หัวแบบเนี้ยเขาเรียกอะไร เออ มีสองสายนะคะ เพราะว่าฟิล์มใช้ สิบหก ไง ก็ต้องใช้ที่เป็น Type C แต่ก็พกอีกเครื่องนึงไปด้วยเป็นเครื่องเก่าก็คือ iPhone สิบสี่ ก็จะใช้เป็นสายสีชมพูหัวนี้ ก็คืออันเนี้ยเอาไว้ถ่ายงาน อีกเครื่องเอาไว้ตัดอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าจะได้แยกเมมด้วย เดี๋ยวเมมมันเต็ม เออ ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ฟิล์มพกไปก็คือ ทุกวันนี้พกโทรศัพท์สองเครื่อง เออ เหมือนนักธุรกิจท่านหนึ่งแต่เปล่าจ้า เป็นลูกจ้าง แล้วก็กระเป๋าตังค์อันนี้ใส่เงินสด เดี๋ยวนี้ก็คือพกเงินสดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็คือสแกนอย่างเดียวแต่แบบ เออ ใช้เงินสดบ้าง แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ทุกคนเป็น card holder นะคะ ของยิปแซงก็จะเป็นพวกบัตรต่างๆ เผื่อแบบต้องใช้พวกบัตรประชาชนแบบขี่อะไรอย่างงี้ก็ติดไว้นะคะ ก็เลยจะพกสองใบ เพราะว่าใบนี้คือมีช่องให้ใส่ตังค์แหละ แต่ว่ามันแบบใส่ได้น้อยอ่ะ ก็ไม่ใส่ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวตัว card holder มันเสียทรง ต่อไปกุญแจบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีแบบกลับมาแล้วแบบ เอ้ย พี่ฟอร์ดยังไม่ถึงก็เปิดประตูเข้าบ้านเองก่อน มีหัวชาร์จด้วย เออ สายชาร์จเราก็ต้องหัวชาร์จเป็นของ Ugreen นี่ อันนี้คือมันมีทั้งแบบ ยู เอส บี ใช่ปะ แล้วก็เป็น Type C สองหัว เพราะว่าไอ้สายสีชมพูอ่ะ อีกด้านมันเป็น อ่า Type C ไง เนี่ย เออ เป็นหัวฝั่ง Type C กับหัวแบบที่เป็นแบบ Lightning เหรอ เขาเรียก Lightning ปะ แล้วก็มี AirPods นะคะ ไม่ได้ห้อยพวงกุญแจหาพวงกุญแจไม่ได้ นี่ เอาไว้แบบ เอ้ย นั่งตัดงานอะไรเงี้ย เพราะพี่หมอทำด้านตัดต่อนะคะ เป็นสื่อด้านตัดต่อ ก็จะใส่หูฟังเผื่อบางทีที่ทำงานเสียงดังไป เราจะได้มีสมาธิ แล้วก็ช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นอะไร อ่า มีลิปทุกคน ลิปชาแนลแล้วก็เป็นโลแมนแต่ว่าแท่งนี้จะได้ใช้บ่อย แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย SanDisk นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฮาร์ดดิสก์แบบจิ๋วก็จะเป็นหัว Type C เอาไว้แบบต่อกับโทรศัพท์เผื่อเผื่อแบบอยากได้ไฟล์งานแล้วมันก็ต่อกับ iPad ได้ด้วย หนังยางมัดผม ยาดมคือพี่ที่ทำงานแซวว่าแบบใช้ยาดมอะไรแบบทำไมมันดูแก่ <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ้ยมันหอมนะ มันหอมจริงทุกคนแต่ว่าเหมือนจะหาซื้อได้ตามแบบร้านขายยาอะไรเงี้ย เออ ก็จะพกไปประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้วหลงเหลง เออ แล้วก็ห้อยพวงกุญแจก็คือหนักแล้ว บวกกับใส่ของก็หนักเข้าไปอีก แล้วก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปใน YouTube ช้าหรือว่าแพลตฟอร์มส่วนตัวอื่นๆก็อาจจะช้าเพราะว่าทำงานประจำไงทุกคนทำเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงก่อนฟิล์มจะถึงบ้านก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าครึ่งชั่วโมงก็อาจจะเป็นแบบว่าวันที่พี่ฟอร์ดมารับที่ทำงานแล้วก็พากลับบ้านมันก็จะแบบครึ่งชั่วโมงเลยเพราะว่าบางแยกมันรถติดทุกคนคือฟิล์มอยู่แถวช่วงแบบบางกะปิรามคำแหงมันจะมีแบบสองสามแยกที่แบบไฟแดงนานมากไฟแดงแบบสองร้อยวิอย่างเงี้ยมันเกินสองนาทีแล้วว่ามันนานจริงทุกคนแล้วแบบรถเขาขับกันช้ามากช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเลิกงานอืมช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบมีเวลาในการทำคลิป YouTube อะน้อยลงแต่ก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็เผื่อไว้มีโอกาสเดี๋ยวฟิล์มอาจจะถ่ายบรรยากาศที่ทำงานให้ดูเป็นช่วงแบบครึ่งวันแรกเอ้ยไม่ใช่ครึ่งวันแรก <laughs> ครึ่งเช้ากับครึ่งเย็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะถ่ายให้ดูละกันแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะคะตอนนี้ก็คือมันทุ่มกว่าแล้วฟิล์มแบบแวะไปหาพ่อกับแม่อีกที่นึงมาด้วยก่อนเข้าบ้านก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนชอบก็ ฝากกดติดตามมาด้วยนะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวไปอาบน้ำหาข้าวกินก่อนบ๊ายบาย